ครับสำหรับใครที่เจอ iPhone สิบเอ็ด นะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ บูตค้าง อันนี้ลูกค้าอัปเดตแล้วค้างนะครับ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัวโปรนะครับ จะลอง บังคับดับมันนะครับ บังคับดับมัน บังคับยังไงครับ ก็กดปุ่มเพิ่มเสียง ทีนึง แล้วมากดลบทีนึง แล้วก็กดปิดแช่ไว้ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ จะดับไหมครับ แบบไวนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แช่ ตอนนี้มันหมุนอย่างนี้นะครับ สังเกตตรงนี้ครับ จะดูว่าจะดับไหม ดับไปแล้วครับ ติดมาแล้วครับ เดี๋ยวลองดูครับ สำหรับใครที่เจออาการแบบนี้ก็ลองไปแก้ไขนะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ไอ้ iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max นะครับ เจออาการแบบนี้ก็ลองทำเงี้ยดูว่าจะสามารถใช้งานได้ไหม คือตัวนี้ลูกค้าไปอัปเดตแล้วมันค้างเลย ค้างตึงไม่สามารถจะปิดเปิดได้เลย อ่า นะ เข้าหน้าได้แล้วครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ใครมีปัญหาสำหรับ iPhone สิบเอ็ด ก็ทำตามนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ